เดี๋ยวขอจัดก่อนแป๊บนึง โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับหลังที่ห่างหายไปนานไม่ได้ไลฟ์หลายวันก็เลยอัพคลิปทิ้งไว้ ว่างๆก็เข้ามาดูด้วยนะนั้นเราก็เข้าเรื่องกันดีกว่า เราก็จะมาชิมมาม่าถ้วยร้อนนั่นเอง มาล่าซะด้วย จะเผ็ดมากน้อยแค่ไหนเนี่ย วัตถุดิบที่จะผสมกับมาม่านั่นก็คืออ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ คอแห้งอยู่พอดีเลย วัตถุดิบต่อไปนั่นก็คือไข่ไก่นั่นเองมันจะแตกไหมเนี่ย และอันต่อไปมังกรคู่เส้นยาวเหยียดมากชาติไหนจะกินหมดขั้นตอนต่อไปก็แกะซอง เปิดฝา เอาเปิดอ๋อเปิดได้ละ อ่ะโอเค ใส่เครื่องปรุงสิรออะไร เอ่อพอดีเกิดอาการหิวแป๊บนึงนะฮะขอขอกินก่อน เหมือนไม่ได้กินข้าวกลางวันมาเนี่ย เอาให้หมด หมดไหมหมดยังโอเค ต่อไปก็ใส่ไข่ลงไป บิดชิมครีมจุ่มนมอ้าวไม่ใช่ เหมือนเราอยู่ในห้องทดลองอ่ะเวลาอยู่ในครัว ไม่รู้มันจะระเบิดตอนไหนเนี่ย นี่ก็คือตอนที่มันกำลังเดือดนะฮะ หลายคนถามว่าผมใช้อะไรเป็นขากล้องนะฮะผมก็ไม่บอกนะครับ <laughs> สีสันก็ยังไม่น่ากินเท่าไหร่นั้นรอให้มันต้มเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคไหม มันจะไหม้ไหมเนี่ย <laughs> กลัวมันจะระเบิดในห้องครัวเนี่ย รู้เปล่าว่าแม่ผมตั้งฉายาว่าบุคคลอันตรายในห้องครัว <laughs> ไปหาอะไรทำก่อนดีกว่า ไป
พี่มืด ลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
โอ้ยไงเอาสิมาฟักเหมือนมูลหวยมันสูงใส่จังปุ่งที่บุกหน้าแดกกับขัวมันแค่อย่างคนคนละซิมเบิ้ง
อีกทีดิ
จันมาบอกเขาด้วยนี่นะ
เอาซีนมาซับซับซับเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันซุกเลยไปปรุงเลยจอใส่ผักวีผักหน้าผักบัวหัวสีไก่คนนี้มันเข้ากันแล้วก็ซีมเบิ้ง
ยังไงนะ
โอ้ยมืดเขาบอกเข้าใจแล้วนะมาว่าเลย
เอาซีนมาซับมันมูลหวยมันสูงใส่จังปุ่งที่บุกหน้า
ทำเองที่บ้านก็ได้ อร่อย
โฆษณาที่เขาไม่จ่ายเอามาทำไม
ผง
ก็ลุ้นว่ามันจะไหม้หรือเปล่านะ <laughs> ลุ้นกันหมดเออก็ใช้ได้อยู่นะ เอ่อเดี๋ยวดูดิ อร่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเฮ้ยถ่ายอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องถ่ายหน้าจอเลยอะ โอ้ย จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ยใครมา อ๋อแป๊บหนึ่งนะ เขาชื่อบิง น่าจะคนใหม่แล้วเขาเอ่อเพิ่งเล่นหรือเปล่าไม่รู้ อะไรอะ มังงะวาย บิงซูเรียกซูก็ได้ ทายโยยากิ เอ่มหมาจิ้งจอกโอเค เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอสูงร้อยยี่สิบหก สองร้อยหกสิบบ้าแล้ว ใครอะไรสูงขนาดนี้ โห เฮ้ยลืมเอาช้อนมาเออเรามีช้อนพลาสติกอยู่นี่หว่า มืดปะเนี่ย โอ้ยกินไม่น่ารักเลย หมาป่าสีดำใครอะ เอ๊ะใคร โหหน้าจอสีดำอะอุ้ยอุ้ยอะไรอะ <laughs> อุ้ยตาขาว โอ้ยโอ้ยมาม่าหล่น กินมาม่าด้วยไหมครับมาม่าระเบิดฮะกินด้วยไหมดำจริงๆ <laughs> ตาขาวด้วยนะ สุดยอด โอเค